Nerd Review.
ควิก รีวิวเร็วๆไว้กับเนิร์ดด้าวันนี้ Anatomy of a Fall ครับ ผลงานภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสที่กำลังได้รับการจับตามองมากๆ บนเวทีรางวัลต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้านะครับ แน่นอนออสการ์เป็นหนึ่งในนั้นที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นเต็งรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว เป็นภาพยนตร์แนว crime drama thriller นะครับ ที่ถ้าเกิดดูไปเรื่อยเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีอีกแนวทางหนึ่งที่มันแอบซ่อนเอาไว้อยู่ แต่ผมจะยังไม่พูดตรงนี้นะครับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่ใช้ชีวิตอย่างปลีกวิเวกอยู่บนภูเขาหิมะในชนบทของทางฝรั่งเศส ครอบครัวนี้ครับก็เกิดเหตุการณ์ที่นำพามาสู่ความเศร้าเสียใจนะครับเมื่อคนที่เป็นสามีเสียชีวิตด้วยรูปการที่ดูทรงและน่าจะเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละนะครับเพียงแต่เมื่อถึงเวลาในการที่พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาสืบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลับมีมูลมันมากลับมีอะไรบางอย่างที่มันชี้ทางว่าอาจจะเป็นไปได้เช่นกันที่มันเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจากภรรยาลงมือทำซึ่งเรื่องราวนี้แหละครับมันจะพาเราไปสู่สิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ Anatomy of a Fall นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ผมพูดตรงๆว่าผมไม่เคยได้ดูตัวอย่างมาก่อนผมได้ยินแค่เสียงชื่นชมว่าเฮ้ยนี่คือหนังคว้ารางวัลจากเทศกาลหนังเมืองคานมาเลยนะไปดูแบบไม่รู้อะไรครับแล้วก็พูดตรงๆว่าวันนั้นเป็นวันที่เหนื่อยใช้ได้นะฮะทำงานค่อนข้างหนักคืนก่อนก็ค่อนข้างนอนน้อยด้วยนะฮะและดันเป็นคนที่ดันแพ้หนังที่เห็นซีนเห็นบรรยากาศหิมะขาวโพลนแล้วมันจะรู้สึกหนาวของมันไปเองนะฮะและความหนาวเนี่ยมันนำพาให้ผมสู่ความรู้สึกแบบดูไปจะหลับไปอะไรอย่างนี้นะฮะแต่มันเป็นแค่ช่วง20นาทีแรกครับที่ผมรู้สึกอะไรแบบนั้นนะครับแต่ยิ่งดูไปในระหว่างเวลานั้นนะเราจะค่อยๆต่อติดกับสิ่งที่หนังพยายามจะสื่อสารกับเราโดยการให้เห็นความเนิร์ดนะฮะความสืบคดีแบบฝรั่งเศสที่มันมีหลักการนะฮะมีการจำลองวิเคราะห์ค่อนข้างเนิร์ดเลยผมพูดได้เลยว่าค่อนข้างเนิร์ดมากๆกับการที่เอาคนมาไขคดีแล้วมันมีแบบนิติวิทยาศาสตร์มีอะไรที่แบบว่าแบบฟิสิกส์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบเราดูไปก็ตั้งใจฟังไปนะแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังใจตัวเองไม่ให้ไหลไปตามการจูงใจทางนิติวิทยาศาสตร์ของมันนะครับแต่พอดูไปเรื่อยผมก็เพิ่งได้รู้ตัวว่าอ๋อนี่คือภาพยนตร์แนว courtroom drama ในตัวของมันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้แหละทำให้ผมเซอร์ไพรส์และมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีนะครับดีมากๆด้วยซ้ำนะฮะมันค่อยๆล่อยต้อนเรานะครับอย่างมีชั้นมีเชิงของมันนะครับจากความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นอุบัติเหตุน้ำหนักของมันเริ่มจะท้ายเราเอ็นเอียงไปสู่ความเชื่อว่าเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นเหตุอะไรที่มันเกิดจากการกระทำของคนให้มันเกิดการตายและหนังมีจังหวะฉากหนึ่งที่ผมพูดได้เลยว่าโอ้โหเจ๋งเด็ดมากๆนะครับเป็นการที่เหมือนกับวิพากษ์ในเชิงของปัญหาชีวิตคู่ครับซึ่งแทนที่จะเอามาเล่าผ่านบทสนทนาทั่วๆไปหนังเอาบทสนทนาพวกนี้ไปใส่ไว้ในศาลครับเกิดการปะทะกันนะครับระหว่างความเป็นชายความเป็นหญิงครอบครัวใครเป็นใหญ่ใครนู่นนี่นั่นโอ้โหสนุกสนานมากครับเป็นฉากที่ซีนที่ผมยกระดับความชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับจนกระทั่งดูไปเรื่อยๆครับผมเองอ่ะต้องพูดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังในแนวทางที่มีความ slow burn ครับค่อยๆเผาค่อยๆบิ้วคนดูแล้วในขณะเดียวกันหนังค่อยๆเร่งจังหวะเข้าไปเรื่อยๆครับมัน hook มันไล่ เรียงเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากๆนะครับแถมช่วงท้ายเรื่องใครจะรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับแต่ผมเองยังรู้สึก มันยังมีความหวาดระแวงมันยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถยกภูเขาออกจากอกได้ทั้งที่สถานการณ์มันคลี่คลายไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งผมพูดได้เลยว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมดูแล้วเหนื่อยครับแต่เป็นความเหนื่อยที่ยินดีจะรู้สึกอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าความเหนื่อยแบบเนี้ยมันทำให้เราได้รับอะไรมากกว่าความสนุกครับมันทำให้เราได้รับสาระได้รับความรู้สึกว่าหลังจากดูจบไปมันยังมีตะกอนอะไรบางอย่างที่ตกค้างอยู่ในใจของเรานะครับและตรงนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันสามารถสะท้อนชีวิตของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีครับสะท้อนไม่ว่าจะเป็นมุมของความรักเรื่องของครอบครัวเรื่องของการที่มาถกเถียงกันว่าใครควรจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมว่าหนังเรื่องนี้มันสามารถสอดแทรกประเด็นทางด้านครอบครัวเข้าไปได้แบบแนบเนียนและก็ดีมากๆนะครับผมส่วนตัวผมยกให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเหมือนกับ courtroom drama ที่ชอบที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับอาจจะยังเป็นรองประมาณหนึ่งกับ 12 Angry Men นะครับที่ผมยังยกให้เป็น courtroom drama ที่ดีที่สุดที่ผมเคยดูในชีวิตนี้มาเลยนะครับก็อยากให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ดีมากๆครับแล้วผมเองก็เชียร์มากๆกับการได้เห็นนางเอกซันดรา ฮูเลอร์นะฮะได้เข้าไปชิงออสการ์ในฐานะนักแสดงนำหญิงที่โอ้โหเล่น เจ๋งเด็ดจริงๆนะฮะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่อง Anatomy of a Fall ที่ 10 เต็ม 10 เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเตรียมตัวเป็นหนังแห่งปีอีกเรื่องหนึ่งของผมได้เลยครับ
T'as confondu.
I'm innocent, you know that, right?